Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag.
สวัสดีครับ มันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sugus ปลากัดป่าทีวี วันนี้เราจะมารีวิวปลากัดกันนะครับ ปลากัดพวกนี้ผมเพิ่งซื้อมานะครับ นี่ครับ ก็จะมีทั้งปลากัดแฟนซีทั้งปลากัดป่านะครับ ตัวนี้ผมพวกนี้ผมซื้อมาในราคาตัวละ50นะครับ ปลากัดป่าก็แก้มแดงก็50นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปชมตัวแรกกันเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวแรกครับ นี่ครับ นี่ตัวแรกนะครับ แฟนซีนะครับ ตัวที่สองเดี๋ยวไปชมตัวที่สองนี่ครับ ตัวที่สองเป็นแฟนซีเหมือนกันนะครับ นี่ครับ น้องจะหลบหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ออกมาแล้วแฟนซีนะครับ เดี๋ยวไปชมตัวต่อไปเลยครับ อันนี้เป็นปลากัดป่าแก้มแดงนะครับ นี่ครับ น้องหลบอยู่หลังใบหูกวางนะครับ น้องไม่ออกมานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปชมตัวต่อไปเลยครับ นี่ครับ แก้มแดงอีกหนึ่งตัวครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็50มาทุกตัวครับ ผมซื้อมา200 บาทนะครับ4ตัวนี้ นี่ครับ ถ้าสนใจปลาไหมครับ สอบถามได้นะครับ ฝากเพจด้วยนะครับ เพจ Sugus ปลากัดป่าทีวีนะครับ ฝากด้วยนะครับ นี่ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามมาครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมนะครับ ขอบคุณครับ